ครับสวัสดีครับผมนายธนศักดิ์ศิริจันทร์ครับเป็นวิศวกรสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ในส่วนของพื้นที่ในการเพาะปลูกเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ บนเขา นะครับก็เลย ทำตัวรถ Mobile Pyrolysis ออกมานะครับซึ่งตัวรถเองเนี่ยเราได้ออกแบบให้ตัวรถเนี่ยสามารถที่จะเดินทาง ไปยังตัว หัวไร่ไปนาหรือว่าในส่วนของสถานที่เก็บกองตัววัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรครับ ตัวรถ Mobile Pyrolysis นะครับมีระบบ ในส่วนของการผลิตไฟฟ้าอยู่ในตัวนะครับซึ่งสามารถรับวัสดุทางการเกษตรนะครับในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าก็ได้ครับ หลักๆก็คือเราเอาวัสดุทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซังข้าวโพดเง่ามันสำปะหลังหรือว่า ชีวมวลอื่นๆก็ได้นะครับนำไปใส่เครื่อง Pyrolysis ก็จะได้เป็นถ่านไบโอชาออกมาครับ วิธีการเผาถ่านเดิมเนี่ยเราอาจใช้เวลาประมาณ1คืนนะครับก็คือจุดเตาตอนเย็นนะครับเราก็ได้ถ่านออกมาตอนเช้านะครับแต่ในส่วนของตัวระบบ Pyrolysis เนี่ย เราสามารถที่จะได้ถ่านออกมาทุกๆ2ชั่วโมงครับ ถ่านที่ผ่านกระบวนการ Pyrolysis นะครับเนื่องจากว่าในการกระบวนการเผาถ่านทั่วไปเนี่ยลักษณะการเผาก็คือนำตัวชีวมวลเนี่ย มาเผา นะครับแต่ว่าในส่วนของระบบ Pyrolysis เนี่ยเรามีในส่วนของตัวเขาเรียกว่าเป็นถัง reactor นะครับก็คือให้ความร้อนจากภายนอกเข้าไป นะครับ ถ่านที่ได้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่ดีกว่านะครับมีความบริสุทธิ์กว่านะครับเนื่องจากว่า ไม่ได้เกิดการลุกไหม้ในตัวของตัว วัสดุที่ใช้ทำถ่านเอง ก็เป็นที่น่าพอใจครับปกติแล้วเนี่ยเราก็จะส่งตัวรถ Mobile Pyrolysis เราไป กำจัดตัวซังข้าวโพดในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับซึ่งรอบในการ ทำลายเนี่ยก็อยู่ประมาณ4เดือนนะครับถ้าคิดเป็นจำนวนซังข้าวโพดที่เราได้ทำให้เป็นตัวถ่านไบโอชาเนี่ย ก็ปีหนึ่งก็ประมาณ 48,000 กิโลกรัมนะครับถ้าตีเป็นถ่านไบโอชาแล้วเนี่ยก็ประมาณ 17,000 กิโลกรัมครับ ในการนำไปต่อยอดนะครับเนื่องจากตัวโครงการเองหลักๆเนี่ยมองไปถึงเชื้อเพลิง นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยในส่วนของไบโอชาเนี่ยมีในส่วนของการนำไปใช้ประโยชน์อื่นๆนะครับเช่นเป็นวัสดุปรับปรุงดิน นะครับหรือ ในบางที่เนี่ยตอนนี้ที่กำลังศึกษากันก็คือการนำไบโอชาเนี่ยไปผสมกับตัวแอสฟัลต์นะครับเพื่อทำเป็นถนนครับในส่วนรถ Mobile Pyrolysis นะครับก็ จะช่วยในส่วนของการลดการเผากองนะครับ ซึ่งในส่วนของการเผากองเนี่ย สร้างปัญหาในส่วนของ PM 2.5 โดยตรงค่อนข้างเยอะนะครับ โดยตัวระบบเองเนี่ยเราเผาที่อุณหภูมิสูงนะครับ ประมาณ 700-800 องศานะครับทำให้ตัว มลพิษต่างๆที่เผาครับลดน้อยลงกว่าการเผาที่เป็นการเผากองครับ หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยลดปัญหาการเกิด PM 2.5 ในภาคเหนือของเราครับ